สวัสดีครับเพื่อน ผม Wanoi เกมเมอร์
You want to take what's mine,
คลิปนี้
you gotta beat me.
ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Def Jam Vendetta กันนะครับ
But nobody ever.
ก่อนอื่นเราจะต้องเลือกตัวละครจาก1ใน 4 อันได้แก่บริกทหารที่ถูกปลดประจำการอย่างไร้ศักดิ์ศรีพรูฟอดีตนักแข่งซุปเปอร์ไบค์แทงนักสู้ชาวญี่ปุ่นผู้ยิ่งใหญ่และอดีตนักบาสเกตบอลชื่อดังอย่างสไปเดอร์ ไม่ว่าเราจะเลือกใครเนื้อเรื่องจะเหมือนกันหมดครับ คลิปนี้เลือกทหารอเมริกันบริกส์
What are you doing here?
Oh, whoa, whoa, whoa. It's okay, it's okay. <laughs> He's going in for me tonight. Thanks, man. I knew you wouldn't let me down. Not after everything we've been through together, right? I know, my life's a disaster, so sue me. All right, this is it. Now just remember, you lose, I'm taking a dirt nap.
บริกจะถูกเรียกตัวให้มาช่วยแมนนี่เพื่อนของบริกที่ประสบอุบัติเหตุแขนหัก บริกต่อสู้กับนักสู้ในสังเวียนแต่ละคนไปเรื่อยๆ จนได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเดจาพ่อหนุ่มเนื้อ
What's up, baby? You must be tense after all that fighting.
หอมมีสาวๆมาแย่งด้วย
Why don't I give you a rub down? Hit the road, honey. This one's taken. By your corny ass? Nah, I think he's ready for a real woman. Ain't you, cutie? Come on, baby. Tell this skank what's what. You're about to get your face broken. That's what's what. <laughs> Bring it on, bitch.
และผู้ชนะก็จะได้ผู้ชายไปครอบครอง จากนั้นบริกก็ต่อสู้กับนักสู้คนอื่นๆต่อไป ในที่สุด NORE ก็ส่งข้อความมาท้าบริกให้ไปต่อสู้กันที่กริมมี่วิลบริกก็เดินมากับแมนนี่อย่างหล่อเลยโดยเสื้อผ้าชุดใหม่
Please tell me you didn't buy those clothes to impress Angel, because that'd be a serious mistake. And the last thing you want to be doing is pissing off. Oh, D-Mob, hey!
You out of retirement?
Oh, yeah, he's just helping me out, just these couple of times on account of my money needs.
You mean my money needs?
Yeah, that's right. Every time he wins, you get paid. It's good for all of us, D-Mob.
Good for us, but what's he getting out of the deal? Stare all you want, little man. I'm the one making her sweat now. Let's make this quick.
Stop it! Forget about him, baby. He means nothing to me.
แต่ก่อนที่จะไปถึงสังเวียนก็ เกือบมีเรื่องกับดีม็อบดีนะมันมีปืนไม่งั้นโดนไปแล้ว
Move out your $5 ass
ไม่นานหลังจากการต่อสู้แมนนี่เซ็นสัญญากับพวกนั้นและเข้าร่วมการแข่งขันแท็กทีมแขนหายแล้วสินะ หลังจากนั้นไม่นานบริกจะถูกท้าทายโดยลูดาคริสให้ต่อสู้กันในคลับลูด้าเมื่อมาถึงคลับลูด้าแฟนสาวของบริกจะไปกับผู้หญิงที่
Hey there, honey. How you doing? A little bored.
ชื่อคาร่าเพื่อตามหาคนที่ดีกว่าอ้าวทิ้งกันง่ายจัง
How about you? What do you say we blow this sausage factory? I'm tired of all these wannabe G's. Let's go find a real G-spot.
See you later, chump.
หลังการต่อสู้ดีม็อบดูถูกบริกและ แมนนี่ที่ไม่มีอะไรเลย
So y'all
ถ้าใครในคลับต้องการพลังและบารมีคนคนนั้นจะต้องเอาชนะดีม็อบให้ได้ในการแข่งขัน Def Jam Tournament แมนนี่บอกให้บริกอย่าไปยุ่งแต่เขากลับเพิกเฉย
Nobody ever beats me.
Listen, I know what you're thinking, and it's a bad idea. Forget about Def Jam and stay away from D-Mob before this whole thing gets too <clears throat> personal.
ในที่สุดแองเจิลก็ต้องการจะคุยกับบริกจึงนัดเจอกันที่คลับเฟสแต่ว่านี่เป็นกับดักดีม็อบได้ส่งคนมา3คนเฮาพอกเกสและสโนว์แมนเพื่อมาหยุดบริกไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขัน Def Jam คน3คนพ่ายแพ้ก็วิ่งหางจุกตูดหนีไปด้วยความโล่งอกแมนนี่ก็ใช้ไม้เบสบอลกระแทกเข้าที่หัวของบริกจนสลบไป
D-Mob called him my mark. He owns me, man.
เมื่อบริกตื่นขึ้นมาก็ต้องเข้าร่วมการแข่งขันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เอาชนะนักสู้ที่เก่งที่สุดของพวกนั้น
Last time, I took your precious little bitch and made her mine. Now there's nothing left to take. So I'm just going to kill you.
Go to hell, D-Mob! I am not yours to own.
จากนั้นดีม็อบก็พยายามฆ่าบริกด้วยการยิงใส่แต่แมนนี่รับกระสุนแทนบริกจึงลากดีม็อบมาต่อสู้บนเวทีบริกมีชัยเหนือดีม็อบและนำแองเจิลกลับมาก่อนจากไปไม่ลืมที่จะยิ้มให้กับแมนนี่และนี่ก็คือเหตุการณ์ก่อน Def Jam Fight for NY แล้วเกมนี้ก็จบลงเรื่องราวของภาคนี้ต่อจากภาคที่แล้วในทันที Def Jam Vendetta ดีม็อบบอสใต้ดินในภาคแรกถูกตำรวจใส่กุญแจมือ
Let's go, D-Mob.
Watch your head.
รถตำรวจขับออกไปได้สักพักก็โดนรถอีกคันพุ่งมาชน คนขับรถช่วยดีม็อบจากการควบคุมตัวของตำรวจและขับออกไป ตำรวจที่ปล่อยให้ดีม็อบหนีไปได้ถูกสอบปากคำ ตำรวจหญิงจะสเก็ตภาพคนร้ายที่ช่วยดีม็อบ คนนั้นก็คือผู้เล่นนั่นเอง
Oh, snap, D-Mob. Yo, we thought you was...
Thought I was what? Arrested?
Who this?
This is the guy who was helping me get home while you two clowns were sitting around playing video.
ผู้เล่นจะต้องไต่เต้าจากระดับล่างสุดต่อสู้กับคนของดีม็อบเพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าเราก็แข็งแกร่งพอจนดีม็อบวางใจ
Mm-hmm. Sure some fine-looking things in here tonight, boy. Every eye's on you, partner. You the man. So who you gonna take home, huh?
ที่ลิมิตคลับนี้มีสาวๆสวยๆมากมาย เราก็เลือกแฟนสาวมาหนึ่งคน แต่ก็จะถูกคนเข้ามาขวางก็จัดการด้วยพลังซะ จากนั้นก็หิ้วสาวกลับบ้านได้เลย หลังจากนั้นไม่นานดีม็อบก็จัดการแข่งขันผู้เล่นกับไอทีในตำนานเพื่อให้เราได้พิสูจน์ตัวเองกับเพื่อนร่วมทีม
Psst, yo, look who's here.
Well, if it ain't America's Most Wanted, just thought I'd come by and see how my new club is doing.
หลัง จากนั้นอีกาโครก็ ปรากฏตัว มันประกาศความ
Just a matter of time before we take this place over.
ตั้งใจที่จะยึดพื้นที่ของดีม็อบอย่างเปิดเผย
You better watch your step.
โดยขั้น แรกจะจัดการแข่งขันที่มีเดิมพันสูงระหว่างเครกและ
Uh-oh,
แบส
I think I offended him.
จากนั้นจึงเสนอเงิน
Hey, let's bounce, fella.
สูงสุดอย่างเปิดเผยเพื่อให้นักสู้ของดีม็อบเปลี่ยนข้าง
Oh, one more thing.
ดูเหมือนว่า โครจะได้
Any fighters here that want to make some real money,
เปรียบทั้ง เรื่องเงินและจำนวนนักสู้
you best join up with me before it's too late.
สถานการณ์ จึงดูเลวร้ายและคนของดีม็อบ หลายคนเช่น WC ก็ละทิ้งเขาไปหลังจากเหตุการณ์นี้
Thanks for the hospitality. See you soon.
Man, even with the clubs my man's managed to take for us, we still losing out the Crow.
You're late.
You on my seat.
Sit your ass down.
Don't get too comfortable. Yo, so what's the plan? I say fuck Crow.
เมื่อแบลสพ่ายแพ้ให้กับ เครกอย่างเลว
We go in there strapped and lay his ass out once and for all.
ร้ายในการต่อสู้ ต่อมาทำให้แบลสไม่ทำงานใน
Wrong.
อนาคตอันใกล้
We do that, and they're just gonna hit us back.
และสูญเสีย นักสู้รายใหญ่ไปอีกคน
What does that solve?
สิ่งต่างๆดูแย่ลงไปอีก สำหรับลูกทีมของดีม็อบ
We start shooting up the streets and the cop.
Great match, baby.
You came through for us again.
Looks like my man just took another one of your
ในที่สุดโครเสนอการแข่งขันเค้กแมตช์แบบผู้ชนะระหว่างเครกหนึ่งในนักสู้ที่ดีที่สุดและน่าเกรงขามที่สุดของโครและคนที่ดีที่สุดของดีม็อบ ดีม็อบยอมรับข้อตกลงนี้ด้วยกำลังใจจากสติ๊กกี้แต่กลับทำให้สติ๊กกี้โกรธเคืองเมื่อเขาเลือกผู้เล่นเป็นตัวแทน
Man, this is bullshit!
You better watch yourself.
Nah, man, you better watch yourself. I'm out of here.
Looks like you got yourself a little morale
สติ๊กกี้ระเบิดความโกรธออกมาแต่ดีม็อบสนับสนุนให้เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งสติให้สู้ต่อไป ผู้เล่นชนะการแข่งขันกรงกับเครกในใจกลางดินแดนของโคร
You did good. Look, we got a lot of work to do. But first, I want you to have something. This is to show you how much I appreciate what you've done for us. Now, your family.
Wait! Don't do it, man!
แต่ในขณะที่เราแบล็ดและดีม็อบกำลังเฉลิมฉลองในรถลิมูซีนก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาขนาบข้างยิงปืนเข้ามาทางหน้าต่างดีม็อบและแบล็ดได้รับบาดเจ็บส่วนสติ๊กกี้ซึ่งมีส่วนร่วมในการโจมตีได้รับการเปิดเผยว่าได้เข้าร่วมกับโครแล้วเราต่อสู้กับเทรโจในสถานีรถไฟใต้ดินเมื่อกลับไปที่รถลิมูซีนดีม็อบที่ได้รับบาดเจ็บสั่งให้ผู้เล่นและแบล็ดหลบหนีจากตำรวจที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว
Forget it! Crow's gonna die for this!
No! Remember what I said. That ain't the way.
Police!
Now get the hell out of here.
Come on, let's go!
ดีม็อบถูกจับแบลสจึงต้องเข้ามา
We got work to do.
Yeah, we gotta hit Crow back tonight.
แทนที่ บอสโดยใช้ผู้เล่นและด็อกเพื่อนของแบลสเป็นนัก
No way. That's exactly what he expects us to do.
สู้ที่มีชื่อเสียง เพียงคนเดียวของ
He'll be waiting.
What?
เขา
So we just run
เพื่อแย่งชิงคลับของโครทั้งหมดเพื่อตอบโต้ในช่วงเวลานี้เราจะต้องต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์แบบทีม รางวัลประกอบด้วยเงินสดจำนวนมากสำหรับสมาชิกใน ทีม1 คนและ
The lady's got good taste.
รถคาดิแลกแอคคาเรตสีดำอีกคันหนึ่ง
Don't know what she's doing with you, though.
ในขณะที่เรายังคงเก็บชัยชนะและทำลายอาณาจักรของโครต่อไป โครเองก็พยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราเข้าร่วมฝ่ายของเขาแต่ล้มเหลว
Yo, Magic, cheer up, man. You lost the ride, but you got yourself a pretty girl.
หนึ่งใน ความพยายาม
But how do we know we get into Crow?
ครั้งแรกเมจิกข่มขู่เราในลานจอดรถ
So that's your ride, huh? No wonder you wanted this one so bad.
Hey, yo, shut up and listen, man. All right? Crow wants you to stay up out his clubs, B. That's it.
Or what?
Or we gonna give you a dirt nap.
You tell Crow, if he's tired of losing, maybe he should find himself a real fighter.
Oh, <laughs> so you's a real fighter, huh? Let's see how well you do fighting on your own.
และอีกครั้งโครมาชักชวนเราด้วยตัวเองแต่เรา ก็ปฏิเสธไปอีกครั้ง
Man, I said in a minute. See the look on your face every time I take another one of your clubs.
I understand. You down with D-Mob. That's cool. But you a winning fighter on a losing team, and we both know it's just a matter of time. So I suggest you get it some serious thought.
Okay. No. Now, if you excuse me, I've got another club to win tonight. Hey, baby,
ในที่สุดโครก็ใช้วิธีสกปรกลักพาตัวแฟนสาวของเรา
you should have been there tonight. Oh!
ไป
Just thought I'd see if you had a chance to reconsider my offer.
บังคับให้ยึดคลับทั้งหมดที่ได้รับจากทีมดีม็อบกลับ มา
I already told you my answer.
โครยังเตือนเราอีกด้วยว่าหากบอก
Now get the hell out.
เหตุผลที่แท้จริงในการ เปลี่ยน ข้างกับใคร
What if I were to sweeten the pot?
แฟนสาวของมึงจะถูกฆ่าตาย
What? Your heart, decide to make some real money. You say otherwise, the deal's off, and so is she.
See? He ain't so tough.
การทรยศที่เห็นได้ชัดซึ่งทำให้ลูกทีมของดีม็อบที่เหลือโกรธเคือง เมื่อมาถึงคลับสุดท้ายแบลสที่กำลังหงุดหงิดก็แย่งจี้ของดีม็อบไปจาก
What are you doing, man?
เรา
You do this, Crow takes everything. Hey, what's wrong with you? I guess all that talk about loyalty and family, that was all bullshit, huh? I should have taken this a long time ago.
โครอ้างว่ามีภารกิจสุดท้ายให้เรา จากนั้นมันก็พาเราไปยังลานขยะ
So this is it, huh?
Hold on to this. Finish him.
เราพบว่าแบรดถูกเมจิกทุบตีอย่างไร้ความปราณี มันให้ไม้เบสบอลเรามา เราจึงทำสิ่งนี้
<laughs> Stupid move.
Stupid move.
Yeah, he never was that bright.
Wanna jump off?
เมื่อจบการต่อสู้เราก็เค้นถามว่าแฟนสาวอยู่
Where is she?
It won't do you any good anyway, man.
ที่ไหน มันสารภาพว่าโค รไม่เคยวางแผนที่จะ
Where is she?
ปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่
Come on!
We ain't never... She's being held in an old tire factory in Brooklyn.
เราและแบรดจึง มุ่งหน้าไปที่ โรงงานร้างโดยบอกให้แบรดนอนรอเจ็บอยู่ในรถ เขาจะเข้าไปลุยเองคนเดียว
Wait here. Anyone shows up, you hit that horn. I'll be back.
Well, if it ain't the great fugitive fighter. Sup, champ? See you lost your escorts.
I'm just here for the girl, Sticky.
And I'm here for you. See, Crow figured this place gonna
ด้านใน สติ๊กกี้กำลังจะจุด
accidentally burn down tonight,
ไฟเผาทั้งอาคาร
and you two won't make it out of here.
แล้วการแข่งขัน Inferno Match ก็
So I'm making sure that I get the chance to finally beat your ass once and for all.
เริ่มขึ้น
In the ring. Now it's just you and...
หลังจากการต่อสู้เราก็พาแฟนสาวออกจากอาคารที่ถูกไฟไหม้ก่อนที่มันจะ พังทลาย
Come on, man.
เธอยังคงหมดสติในขณะที่เราพยายามปลุกเธอให้ตื่น ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร สิ่งนี้ทำให้เราโกรธมากพอที่จะเผชิญหน้ากับโคร
This has gotten way out of hand.
Crow! We gonna finish this right now.
เราและแบรส
Shit.
เผชิญหน้ากับ
You didn't actually think I'd let you go one-on-one with me, did you?
โครที่สำนักงานใหญ่ของ มันซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยแคร็กและ WC
No, actually, I didn't.
พร้อมด้วยลูกทีมที่เหลือของดีม็อบที่แบ
That's it?
รดได้เล่าความ
You gonna take on my crew with this busted up fool?
จริงเกี่ยวกับเราให้ฟังแล้ว
What you bitches waiting for? Get this trash up off my lawn. Move!
I'm out, man. He's your problem.
Me too. I had enough of this.
Fine. You die too, motherfucker. Come on! Take all these bitches out!
We got this one.
เรารีบไปเผชิญหน้ากับโครใน
We end this now, Crow.
การประลองครั้งสุดท้าย เมจิกเอาปืนจ่อหัวเรา จากนั้นเขาก็เปลี่ยนใจมอบปืนให้เรา ปล่อยให้เราตัดสินใจชะตาชีวิตของโครเอา เอง
Hey, man, what you waiting on? Shoot this fool! Now!
Hey, yo, you know what? Fuck this shit. It's all yours.
<laughs> Looks like you got a morale issue there, brother.
Come on, man.
Hold up, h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 old up.
เราตัดสินใจไม่ฆ่าโคร มันไม่มีค่าพอให้เราฆ่า แต่โครที่โกรธแค้นโจมตีเข้าที่ด้าน หลังการโจมตีของโครพิสูจน์คำเตือนของดีม็อบที่ว่าสุนัขที่ถูกทุบตีอาจกลัวเรา
You ain't even worth it.
แต่เมื่อเราหันหลังมันจะแหวงกัดทันที โครถูกโยนออกไปทางหน้าต่าง เราจะยืนไว้อาลัย1 นาที ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสองทีมอีกนะ
Yo,
แล้วเกม
thanks for backing me up, man.
นี้ก็จบ ลง
Man, that's what it's all about. Hey, yo, I think you dropped something. Come on, man. Let's go.
Yeah, you go ahead. I'll just be a minute.
เรื่องราวของเกมนี้เป็นภาคต่อของเหตุการณ์ Def Jam Vendetta อย่างไรก็ตามเกมดังกล่าวใช้สถานการณ์และตัวละครเดียวกันหลายตัวจาก Fight for NY ผู้เล่นจะยังคงเล่นเป็นอันธพาลหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงซึ่งถูกนำเข้าสู่โลกแห่งการต่อสู้บนถนนใต้ดินหลังจากช่วยเหลือหนึ่งในแก๊งจากปัญหากับตำรวจแต่คราวนี้เป็นช่างศักดิ์แมนนี่ที่ได้รับการช่วยเหลือไม่ใช่ดีม็อบ แมนนี่พาเราไปพบกับ OG ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเราซึ่งจะคอยสอนวิธีการต่อสู้เพื่อเข้าควบคุมยึดครองเขตทั้ง 5 ของนิวยอร์กซิตี้ ในที่สุด OG ก็ถูกสังหารด้วยมือของโคร ปล่อยให้ดีม็อบก้าวเข้ามาและใช้เราเป็นนักสู้หมายเลขหนึ่งของเขา ท้ายที่สุดมีการเปิดเผยว่าดีม็อบใช้เราเข้ายึดครองทั้ง 5 เมืองควบคุมรถไฟใต้ดินของนครนิวยอร์กเสร็จนาฆ่าโคเสร็จศึกฆ่าขุนพลมันเรียกตำรวจมาจับตัวเรา เมื่อหนีออกมาได้ก็ต้องเผชิญหน้ากับดีม็อบตัวต่อตัวในศึกสุดท้าย
With D-Mob finished and humiliated,
เมื่อเอาชนะดีม็อบ ได้เราจึงตัดสินใจออก จากฉากการต่อสู้
New York City
ใต้ดินไปตลอดกาล
was at your fingertips.
ในที่สุดดีม็อบก็ฟื้นจากการ
But the betrayal
ต่อสู้และไม่มีใครในนิวยอร์กที่จะหยุดยั้งเขาได้จึงสร้างอาณาจักรของเขาที่เห็นได้ในเวนเด
by your so-called friends and lovers showed you all you needed to know
ตต้าแล้ว เกม นี้ก็จบลง
about this life. Before, the street made the choice for you. Now, the choice was yours, and you decided to walk.